สวัสดีครับคุณผู้ชมต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Car GURU By Setthi ครับ รายการที่จะนำคุณผู้ชมมาทำความรู้จักแล้วก็เรียนรู้การใช้งานเทคโนโลยีต่างๆ บนรถยนต์ Ford สำหรับเทปนี้นะครับคุณผู้ชมผมอยู่กับ Ford Everest นะฮะซึ่งมีกระทู้ตั้งคำถามกันมาเยอะเลยนะครับสำหรับ Ford Everest บ้าง Ford Ranger Wildtrak บ้างแล้วก็ Ranger Limited รวมถึง Ranger Raptor ด้วยนะครับ ว่าทำไมจอดรถทิ้งไว้ แล้วเครื่องยนต์ดับเองนะฮะเกิดจากสาเหตุอะไรรถปกติหรือไม่ เดี๋ยววันนี้เราไปคุยกัน ก่อนอื่นต้องแจ้งคุณผู้ชมอย่างนี้นะครับ การที่รถยนต์รุ่นดังกล่าว ดับเครื่องยนต์ให้เราเองอัตโนมัติมิได้มีความผิดปกติแต่อย่างใด แต่มันมาจากระบบ Auto Engine Off นะครับ หรือว่าแปลเป็นภาษาชาวบ้านนั่นก็คือระบบดับเครื่องยนต์อัตโนมัติ อันนี้ผมขออนุญาตแปลเป็นภาษาชาวบ้านนะครับ เรามาทำความรู้จักกับระบบ Auto Engine Off เบื้องต้นกันก่อนนะครับ ตามหน้าจอที่คุณผู้ชมกำลังเห็นนี่อยู่เลยนะฮะ นี่ก็คือ Auto Engine Off นั่นเองนะครับ ซึ่งมันจะดับเครื่องยนต์ให้เราอัตโนมัติ แต่จะดับตอนไหนยังไงนั้นเดี๋ยวไปดูกันครับ ระบบ Auto Engine Off นะครับ หรือว่าภาษาชาวบ้านเรียกว่าระบบดับเครื่องยนต์อัตโนมัติ มันจะทำงานหลังจากที่เราจอดรถนิ่งสนิท แล้วมันก็จะเริ่มจับเวลา ผมขอใช้คำว่าประมาณนะครับ ประมาณ สามสิบ นาทีเป็นต้นไป ถ้าไม่มีการเคลื่อนไหว ไม่มีการเข้าเกียร์ทำอะไรใดๆกับรถทั้งสิ้นนะครับ รถจะทำการดับเครื่องยนต์ให้เราอัตโนมัติ เพื่ออะไรครับคุณผู้ชม เดี๋ยวไปคุยเรื่องวัตถุประสงค์กัน จริงๆ วัตถุประสงค์ของผู้ออกแบบเป็นเพียงการคาดเดาจากผมนะครับ แต่ผมคิดว่าการคาดเดาของผมน่าจะมีเปอร์เซ็นต์ถูกบ้าง แน่นอนวัตถุประสงค์แรกผมคิดว่าผู้ออกแบบคงจะสร้างมาเพื่อความปลอดภัย คุณผู้ชมลองคิดตามผมนะฮะ สมมุติว่าคุณผู้ชมจอดรถทิ้งไว้ แล้วยิ่งรุ่นที่เป็นกุญแจ Push Start นะครับ เพราะระบบนี้จะอยู่ในรถรุ่นที่มีระบบ Push Start มาด้วย เพราะฉะนั้นถ้าเป็นกุญแจ Push Start คุณผู้ชมถือกุญแจอยู่กับตัว ดับเครื่องยนต์เสร็จลงจากรถเลย เฮ้ยโทษครับ ไม่ได้ดับเครื่องยนต์ลงจากรถเลย จอดรถเสร็จลงจากรถเลยลืมดับเครื่องยนต์ คุณผู้ชมคิดตามนะครับ เครื่องยนต์เราก็จะสตาร์ททิ้งไว้จนกว่าน้ำมันจะหมด และขโมยขโจรอาจจะมาเข้ารถเราเพื่ออาจจะขโมยรถไม่ได้ก็จริง แต่อาจจะขโมยของในรถหรือว่าทำอะไรกับรถเราก็ได้ อันนี้วัตถุประสงค์แรก ส่วนวัตถุประสงค์ข้อที่สองที่ผมคาดเดานะครับ น่าจะเป็นในเรื่องของความปลอดภัยของคนอื่น ในเรื่องของมลพิษนะครับ คุณผู้ชมคิดดูนะ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมลืมดับเครื่องยนต์แล้วไม่มีระบบนี้ คาร์บอนที่ออกจากท่อไอเสียนะครับ ก็จะปล่อยออกมาจนกว่าน้ำมันในถังของคุณผู้ชมจะหมด เครื่องยนต์ถึงจะดับได้นะฮะ เพราะฉะนั้นผู้ออกแบบคงจะออกแบบมาเพื่อช่วยเหลือในเรื่องเหล่านี้ ผมมองว่าเป็นประโยชน์นะครับ แต่สาวกที่ชอบนอนในรถ ท่านใดที่ชอบนอนในรถอาจจะเป็นปัญหากับชีวิตท่าน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูว่าจะทำอย่างไร หากคุณจะนอนในรถ สำหรับรุ่นที่มีระบบ Auto Engine Off ครับ ง่ายมากครับคุณผู้ชมหากคุณผู้ชมต้องการที่จะหยุด Auto Engine Off นะครับ ให้ไปที่เมนู Setting จากนั้นก็กดโอเคเข้าไป เลือกเมนู Vehicle นะฮะ ก็กดโอเคเข้าไปอีก คุณผู้ชมจะเจอคำว่า Auto Engine Off นะครับ หรือว่าระบบดับเครื่องยนต์อัตโนมัตินั่นเอง คุณผู้ชมก็แค่เอาเครื่องหมายถูกออกแค่นี้เองนะครับ รถคุณผู้ชมก็จะสตาร์ทติดอยู่จนกว่าคุณผู้ชมจะประสงค์จะดับนั่นเองนะครับ แต่คุณผู้ชมปิดได้แค่ครั้งต่อครั้งเท่านั้น ย้ำนะครับว่าปิดได้แค่ครั้งต่อครั้งเท่านั้น หากคุณผู้ชมต้องขึ้นมาครั้งใหม่ ระบบจะเปิดให้เราเองอัตโนมัตินะครับ เดี๋ยวผมจะลองดับเครื่องยนต์ดู แล้วพิสูจน์กันนะครับ ตอนนี้ผมจะดับเครื่องยนต์แล้วปุ๊บ แล้วผมสตาร์ทเครื่องยนต์กลับมาใหม่นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า ระบบ Auto Engine Off จะกลับมาเปิดอีกหรือไม่นะครับ เห็นไหมครับ ผมไม่ได้ทำอะไรเลย ระบบยังคงกลับมาเปิดให้เราเองอัตโนมัติ เพราะฉะนั้นย้ำกันนะครับว่า เปิด เอ้ย ปิดได้แค่ครั้งต่อครั้งที่คุณผู้ชมมีความประสงค์จะสตาร์ทรถยาวๆ เพื่อจะทำอะไรก็แล้วแต่ในรถเท่านั้นครับ เป็นไงบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับ Auto Engine Off หรือว่าภาษาชาวบ้านส่วนตัวขอแปลเป็นว่าระบบดับเครื่องยนต์อัตโนมัติแล้วกันนะครับคุณผู้ชม คาดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ชอบนอนในรถ คนที่ชอบทำกิจกรรมในรถจะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ ปิดได้แค่ครั้งต่อครั้งเท่านั้น หลังจากนั้นคุณผู้ชมดับเครื่องยนต์และสตาร์ทมาใหม่ มันจะกลับมา on เองอัตโนมัติ เพื่อความปลอดภัยในการใช้รถนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ผมคงต้องขออนุญาตลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่เทปหน้าโอกาสหน้ามีเรื่องดีๆอะไรจะหยิบยกมาคุยกันในรายการอีกนะครับคุณผู้ชมสำหรับวันนี้ไปละสวัสดีครับ